วันนี้เราอยู่กันใน map ทำลายกล่องหา Brainrot นั่นเองวู้ฮู้จะเป็นยังไงก็กดไลค์แล้วไปลุยกันเลยเต็มตัวนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องมีค้อนอยู่หนึ่งอัน อันนี้เองเป็นอาวุธเรา แล้วก็ทุบนั่นเอง ทุบกล่องเลยแบบนี้ ชึบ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 เพื่อตามหา Brainrot นั่นเองได้ตัวอะไรครับเฮ้ยได้คุณช้างหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ได้คุณแมวอะดิโถเอ๋ย สุดยอดไปเลยได้มาแล้วหนึ่งตัวนี่ทำเงินให้เราซะด้วยเป็นระดับทั่วไปนั่นเอง แต่ว่าเราหยิบก่อนดีกว่าชุบเดี๋ยวก่อนนะเราหยิบก่อนนะ หยิบไม่ได้อะดิต้องทำตามที่เขาสอนเล่นก่อนนะครับ ได้เลยแล้วก็สอนเราเล่นก่อนก็ได้ ตามนั้นแล้วก็อัปเกรดค้อนนั่นเองเพื่อให้เราทุบโหดขึ้น แล้วก็ซื้ออุ้ยชึบกดผิดไปซื้อ Robux ซะละ ชึบอันนี้ดีมาแล้ว ได้มาแล้วเราก็กด skip ไปก่อน เพื่อที่จะเอากล่องที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทุบเลยแบบนี้ทุบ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 ได้ตัว Brainrot อะไรนะ เซด้าอะไรนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะ ได้เลยครับ เราได้ตัวเดิมมาดิได้คุณแมวตัวเดิมมาเนี่ยชึบเราได้ตัวซ้ำแล้วเราก็หยิบมานั่นเองตัวนี้นี่สุดยอด แล้วก็ไปขายกันดีกว่านะครับต้องได้เวลาขายเราแล้วล่ะ โชคดีที่เราอยู่ใกล้ร้านค้านะครับ สุดยอดไปเลย เรากวดวิชาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาทุบหา Brainrot กันดีกว่าชึบขอตัวดีๆนะครับไม่เอาแมวตัวเดิมนะเฮ้ย สุดยอดได้ตัวใหม่แล้ว เป็นคุณกบหรือเปล่านะ เป็นคุณกบหรือเปล่านะ ระดับทองซะด้วย ดูมีประกายแสงวิบวับซะด้วยไงของจริงได้ของจริงมาแล้ว ต่อไปเริ่มทำลายยากขึ้นนะครับ ทุบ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 เลยได้ตัวอะไรครับเฮ้ยระดับ rare หรือเปล่าหุยได้ระดับ rare เลยคาปูชิน่า หุยมาถึงก็ได้ระดับ rare ซะแล้วสิโหเอ้ยได้ระดับ rare เลยสุดเจ๋ง อย่างแจ๋วได้ของดีกับเขาแล้ว ต่อไปเป็นกล่อง steel โอเคชุบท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 ุบถ้าเรามีเงินมากขึ้นเราสามารถไปอัปเกรดค้อนเพื่อให้ทุบแรงกว่าเดิมได้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอกล่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดค้อนกัน ชุบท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 ุบได้ตัวอะไร วิเป็นกล่องระดับ common นะครับ อันนี้แต่มี rare ด้วยนี่ปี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 หรือเปล่านะปีปีหรือเปล่านะ ดูสิ หูยดูสิคล้ายๆกับไอ้นี่เลยอะอะไรนะ คล้ายๆกับไอ้นี่เลย raccoon เลยอะไม่ใช่ raccoon ไอ้ง้อโอ้สุดยอดไปเลยนะครับไม่ใช่ raccoon ซะด้วยไงเราไปอัปเกรดค้อนกันดีกว่ามา สวัสดีครับคุณลุงผมต้องการอัปเกรดค้อนครับ ได้เลยต่อไป10,000นะไอ้กระจอกขอบคุณครับ ต่อไปซื้อกล่องแล้ว กล่อง500เลยเพื่อที่จะได้ตัวระดับ rare item นั่นเองสุดเจ๋งทุบทุบตอนนี้ทุบแรงขึ้นแล้วทุบแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนดูยิ่งทุบยิ่งแรงยิ่งทุบยิ่งแรงตอนนี้เรามีระดับ rare อยู่1ตัวนะครับนี่แล้วก็ระดับทองอยู่1ตัวนั่นเองคือตัวตรงนู้นมีแสงด้วย สุดเจ๋งไปเลยเดี๋ยวเราเอาระดับ common ไปทิ้งดีกว่าชุบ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 เรียบร้อยระดับ rare อีกหรือเปล่า epic นะขอ epic ขอ epic อุ้ยได้ epic ด้วย หูเป็นไงล่ะสุดยอดได้คุณนี้คุณตัวอะไรนะใครที่รู้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเขาคือตัวอะไรนะคุณคนนี้นะสุดเจ๋งไปเลยเราเอาระดับ common เราไปแอบไปทิ้งดีกว่าเพราะว่ามันได้เงินน้อยนะครับระดับ common ตัวนี้นั่นเองดูชุบเป็นคุณแมวหรือเปล่านะคุณแมวแน่นอนเลยดูจากทรงละ ชุบขายเลยสวัสดีครับผมต้องการขายครับคุณลุงได้เลยกระจอกฉันต้องการขายสิ่งนี้ขอบคุณครับเอาไปเลย600บูทขอบคุณครับคุณลุงชุบแล้วก็ซื้อกล่องมาซื้อกล่องแบบว่า หายากนั่นเองแล้วเราก็มาทุบกันมาชุบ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  ตอนนี้กล่องนี้มันอ่อนแอเกินไปแล้วที่เราจะได้ของดีๆหรือเปล่านะเป็นกล่อง common ระดับ common ระดับทั่วไปนั่นเอง ชุบต่อไปเป็นกล่องระดับ common อีกหรือเปล่านะ ฮึบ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 ได้ common อีกแล้วดิโถแต่ก็ได้ตัวดีๆนะครับคนนี้คนนี้ตัวอะไรนะ น่าจะเป็นคุณอะไรบางอย่างนะเนี่ยต่อไปเป็นกล่องกระดูกแล้ว ชุบทุบได้ rare หรือเปล่านะ rare ขอ rare ขอ rare รีเรียบร้อยฆาตกรคาปูชิโน่ assassino นั่นเองโอ้โหเราได้มาอีกแล้วนี่ระดับ rare แล้วโอ้โหคาปูชิโน่ซะด้วยตัวนี้มีแสงด้วยดูดิระดับ common แต่มีแสงอะ บวกเงินให้เรา6 บาทต่อนาทีนะครับต่อวินาทีนะครับ สุดยอดแล้วได้เงินเยอะขึ้นแล้วเตรียมตัวได้เงินเป็นหมื่นเลยไปอัปเกรดคอนเลยดีกว่าชุบอัปเกรดแล้วโอ้ต้องใช้เงินมากขึ้นแล้วใช้เงินมากขึ้นแล้ว เตรียมตัวทุบเรียบร้อยได้ตัวอะไรครับขอตัวดีๆเพนกวินอุ้ยได้คุณเพนกวินที่มีแสงด้วยดูดิทุกคนมีแสงซะด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ชึบ ซึบซึบซึบอุ้ยกบยางอะดิ เดี๋ยวก่อนนะมีแสงด้วยเราหยิบก่อนดีกว่าชุบหยิบตัวนี้แล้วก็หยิบตัวนี้เพราะว่าตัวนี้กระจอกเกินไปดูครับทุกคนมีแสงด้วยดูเท่มาก สุดแจ๋วไปเลยอันนี้แล้วก็มีคุณกบยางโอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้เพื่อนดีกว่าดูก่อนนะครับว่าสามารถให้เพื่อนได้ไหมนะ มาสวัสดีครับเพื่อนๆเอาของมาให้ครับ ได้เลยเด็กน้อยเอาไปสิฉันก็อยากได้เหมือนกันนะได้เลยครับเอาไปอีกครับเพื่อนได้เลยกระจอกขอบใจนะได้เลยครับสุดยอดไปเลยขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนก็ให้เรามาเหมือนกันทุกคนเป็นตัวคนนี้นะครับโอ้โห ขอบใจนะเด็กน้อยได้เลยไม่เป็นไรครับเพื่อนสุดยอดไปเลยนะครับเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั่นเองแล้วเราก็เอามาระดับตำนานเลยเพื่อนให้ โอ้ยเพื่อนให้ระดับตำนานสุดยอดระดับตำนานเขาซะแล้วสิได้ตำนานแล้วสิโอ้โหสุดเจ๋งชุบต่อไปเป็นตัวชึ่งโอ้ยมีแสงซะด้วยเราไปให้เพื่อนดีกว่า ตัวไหนที่อ่อนแอเราจะเอาไปให้เพื่อนตัวนี้ละนี่ หรือว่าเราจะเอาของดีให้เพื่อนบ้างดีนะระดับแรให้เพื่อนบ้างดีกว่าชุบระดับแรละแล้วก็ระดับมีแสงตัวนี้ มีแสงให้เพื่อนเลยคนนี้แหละเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเราในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง <laughs> มีคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์เราเอาให้อีกครับเพื่อน เอามาให้อีกครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขอบใจนะเด็กน้อยแกนี่เป็นช่างเป็นคนดีที่แสนงดงามจริงๆเลยนะแน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนขอบใจนะวู้ฮู้ฉันก็ให้แกเหมือนกันนะเพื่อเป็นการตอบแทนเอาคุณกุ้งไป โอ้ได้คุณกุ้งมาแล้วนี่สุดยอดเดี๋ยวเราต้องให้คนอื่นในการไม่หวังผลตอบแทนนะครับแต่เพื่อนให้เรามานั่นเองเราก็ไม่เป็นไรเราก็รับไว้เป็นน้ำใจนั่นเองสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ เต็มตัวชุบเราเก็บเงินก่อนเราต้องได้เงินเยอะขึ้นตอนนี้เรามีเงินอยู่ 70,000 แล้วเพียงพอที่จะอัปเกรดคอนแล้วนะครับอีก 30,000 อีก 20,000 กว่านะครับเราจะสามารถอัปเกรดคอนได้แล้วชุบอุ้ยได้ระดับ common อีกแล้วแต่มีแสงด้วยดูดิ หูเป็นคุณอะไรนะเนี่ย ชุบมาแล้วขอคุณ rare ระดับ rare โอ้โหกบยางอะเด้ กบยางอะเด้ ชุบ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 ทุบทุบทุบ ทุบขอดีๆขอดีๆขอดีๆครับเฮ้ย common โถทั่วไป ระดับทั่วไปอุตส่าห์ดีใจได้ทั่วไปนะเนี่ย สุดยอดชุบตัวฮึบฮึบโอ้ยได้อีกแล้วตัวนี้แมวตัวนี้ออกบ่อยเนี่ยแมวตัวนี้ออกบ่อยแล้วออกบ่อยเหลือเกินชุบทุบขอระดับ rare ระดับ rare item ไม่ก็ตำนานโอ้โห โหยนั้นเราก็เก็บเงินก่อนนะครับตอนนี้ เก็บเงินไปก่อนชึบชึบ ได้เงินมา 80,000 แล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียว100,000แล้วตอนนี้100,000แล้วไปอัปเกรดของกันดีกว่า มาเราเอาไปขายด้วยเลยดีกว่านะครับเอาระดับพวก common ระดับทั่วไปไปขายเพราะว่ามันได้เงินน้อยนะครับ ชุบมาแล้วอันนี้ได้4 บาทระดับ common โอเค4 บาทต่อนาทีอันนี้ได้6 บาทต่อวินาทีโอเคอันนี้ได้50 อี800ระดับ common เราขายให้หมดชุบเรียบร้อย ได้เวลาขายแล้วครับสวัสดีครับคุณลุงผมต้องการขายครับ ได้เลยเด็กน้อยต้องการขายอะไรบ้างล่ะของในคลังครับคุณลุงได้เลยเอาไป 7,600 บาทนะ ได้เลยครับแล้วก็ต่อไปว่าอัปเกรดค้อนแล้วตอนนี้ค้อนต่อไปต้อง1 ล้านแล้วอะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 70,000 ละเราซื้อกล่องเพิ่มเนี่ย ซื้อกล่องเพิ่มน่าจะมีกล่องตัวใหม่นะ น่าจะมีกล่องที่มันดีๆหน่อยนะ ชุบกล่องอันนี้ ซื้อเยอะๆเลยเพราะว่าตอนนี้กล่องมีน้อยนะครับกล่องยังมีน้อยอยู่ ถ้าแบบว่ากล่องระดับตำนานนี่ต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะโอ้200,000แต่กล่องนี้ไม่มีแล้วไม่มีในสต็อกอ๋อแปลว่าของที่มีในสต็อกมีนิดเดียวนะครับทุกคนสุดยอดไปเลยสวัสดีครับเพื่อนฉันมาเยี่ยมชมแกนะดูสิฉันมีของให้แกอีกแล้วนะขอบคุณครับเพื่อนนายนี่เก่งจริงแน่นอนอยู่แล้วขอบใจนะสุดยอดไปเลยเราเอามาวางไว้ก่อนดูก่อนนะระดับอะไรระดับตำนานเลยทุกคนเพื่อนให้ตำนานอีกแล้วเพื่อนบ้านที่แสนดีงดงามมากเลยนะเดี๋ยวเรามีอะไรเราจะให้นายอีก ชึบทุบเรียบร้อยได้ตัวอะไรแลขอแลขอแลอุ้ยได้แลแล้วสุดยอดมีแสงด้วยโอ้โห สุดเจ๋งไปเลยสุดยอดแล้วได้ระดับลาแล้ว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 เฮ้ยได้คุณกุ้งแมวอีกแล้วดิโถ่เอ้ย สุดเจ๋งสุดเจ๋งสุดเจ๋งขอระดับ rare item rare item ได้ไหมไม่ได้ได้ทุงทุงซาฮูล่าโอ้ยทุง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 ต่อไปเป็นอะไรนะ ต่อไปเป็นอะไรนะโอ้โหคุณแมวดิโถ่เอ้ยเราเก็บทุงทุงแล้วเราก็เอาเก็บแมวตัวนี้ แล้วเราก็เตรียมตัวไปเก็บอะไรดีนะ เก็บเรามีระดับ common อยู่2ตัวเองแล้วเนี่ยเราไปให้เพื่อนดีกว่ามีเพื่อนคนใหม่มาแล้ว ตัวมีเพื่อนคนใหม่มาแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้เราเอามาให้เพื่อนแล้วสวัสดีครับเพื่อนเอาไปเลยให้นะครับ ให้นะครับนี่ครับให้ครับ ให้ครับสวัสดีครับลาก่อน ฉันก็มีของจะให้แกเหมือนกันแต่ฉันไม่เอาแล้วล่ะของของแกกระจอกเกินไป ไม่เป็นไรนะครับมาอุ้ยต่อไปกล่องนี้กล่องระดับหายากแน่นอนดูจากทรงแล้วน่าจะหายากสุดๆฝุดๆอย่างแน่นอนทุบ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 เรียบร้อยมีแต่ระดับ rare กับ epic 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 โอ้ยระดับ rare มาดิ บานานิต้าเหรอโอ้โหสุดยอด ดูซิได้เป็นยังไงเรามาหยิบถือหยิบจับดูหน่อยเป็นแบบนี้นั่นเองดู สุดยอดโอ้โหสุดเจ๋งไปเลยเอามาวางไว้ที่เดิม ชุบแล้วเราก็ทุบทุบทุบกล่องนี้เป็นกล่องสายฟ้าซะด้วยไงกล่องสายฟ้าน่าจะมีระดับตำนานหรือเปล่านะ กล่องจะสุ่มมาเรื่อยๆนะครับทุกคนให้เราได้ทุบนั่นเองสุดยอดทุบทุบทุบเรียบร้อยตำนาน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 กล่องนี้เป็นกล่องระดับ rare หรอโหได้ระดับ rare ซีบราซูบรา ซีบรามาลายนั่นเองกล่องมาลาย ระดับ rare อย่างเงี้ยเรามีระดับ rare เต็มไปหมดเลยตอนนี้เราสุดยอดไปเลยดิโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิวฟิวฟิว